ติดยายตั้งแต่เด็กนึกออกไหมคะพอเราเจอท่านเราก็จะรู้สึกคนนี้คือ safe zone สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปอยู่กับเขานั่งเล่นพักกองอะไรอย่างเงี้ยในแบบตอนในตอนที่เรายังไม่รู้จักใครอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นใจดีอยู่ง่ายทานง่ายแล้วก็คอยสอนคอยดูแลเราตอนนั้นคือแอนแบบอายุสิบห้าเองอะค่ะยังเด็กมากก็เลย ก็เลยยังจำวันที่ท่านแบบแบบ
เอ็นดูเรา
เอ็นดูเราดูแลเราแล้วก็ให้กำลังใจเราเพราะเราไม่รู้จักใครเลยในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้น
รู้สึกจะเป็นเรื่องหมูแดง
อะฮะ
หมูแดงนานมากแล้วค่ะแล้วก็ไม่มีบ่นแล้วเป็นเป็นเป็นนักแสดงที่เป็นต้นแบบให้เราด้วยว่าไม่ว่าท่านจะอายุแค่ไหนยังไงท่านก็คือแบบเป๊ะมากค่ะ
ป้าสอนไหมคะ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าท่านเดินทางมายาวนานขนาดนี้แอนว่าท่าน อุ่นใจแล้วยิ้มมีความสุขกับ ชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะใช่
พี่แอนได้เห็นผลงานของ ของคุณป้าแล้วเป็นไงบ้างคะ หลาย ๆเรื่องเลย
ค่ะ ใช่ก็ก็ก็เห็นว่าจำบทแม่นยังเป๊ะแล้วก็ให้ทำอะไรท่านก็ทำได้หมดอะค่ะ
เออ ค่ะ
ก็ก็เป็นอะไรที่ที่แอนรู้สึกว่าเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่เราไม่ควรลืมแอนก็แค่เดินมาบอกว่าเออคุณป้าแอนมาส่งนะจำแอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แอนคิดว่าท่านจำแอนได้ค่ะ
พี่แอน คุณยายค่ะ
มาส่งคุณ ตอนที่แอนเล่นกับ คุณป้าเนี่ยตอนนั้นเราเรียกป้าไม่ได้เรียกคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แอนมาช่องเจ็ดแล้วก็เล่นเรื่องแรกก็คือได้เจอท่านเลยค่ะ
ท่านเป็นยังไงบ้างในมุมของพี่แอนเอง
ก็เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นใจดีอยู่ง่ายทานง่ายแล้วก็คอยสอนคอยดูแลเราตอนนั้นคือแอนแบบอายุสิบห้าเองอะค่ะยังเด็กมากก็เลย ก็เลยยังจำวันที่ท่านแบบแบบ
เอ็นดูเรา
เอ็นดูเราดูแลเราแล้วก็ให้กำลังใจเราเพราะเราไม่รู้จักใครเลยในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกจะเป็นเรื่องหมูแดง
อะฮะ
หมูแดงนานมากแล้วค่ะเพราะแอนเล่นช่องเจ็ดอยู่ประมาณ สี่ห้า เรื่องค่ะ
ท่าน ท่านดูแลยังไงบ้างพี่แอน
ก็ก็เหมือนแบบก็เหมือนเราเป็นเด็กติดยายตั้งแต่เด็กนึกออกไหมคะพอเราเจอท่านเราก็จะรู้สึกคนนี้คือ safe zone สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปอยู่กับเขานั่งเล่นพักกองอะไรอย่างเงี้ยในแบบตอนในตอนที่เรายังไม่รู้จักใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แสดงว่าเวลามากอง คือรู้สึกว่าต้องวิ่งไปหา
วิ่งไปหาใช่ใช่ค่ะ <laughs> ก็ติดเพราะเราก็ติดคนแก่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนั้นรู้สึกเป็น
คุณป้า อื มๆ อืมค่ะ
safe zone อย่างที่บอกก็ ก็ใจดีอ่ะแล้วก็ไม่มีบ่นแล้วเป็นเป็นเป็นนักแสดงที่เป็นต้นแบบให้เราด้วยว่าไม่ว่าท่านจะอายุแค่ไหนยังไงท่านก็คือแบบเป๊ะมากค่ะ
ป้าสอนไหมคะ?
คือตอนนั้นแอนจำไม่ได้จริงๆว่าท่านสอนหรือไม่สอนอะไรอะไรเงี้ยนะคะแต่เราจำความรู้สึกดีๆที่มีให้กันอะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากแอนย้ายมาอยู่ช่องสามแอนก็ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกเลย
อืม
จนมาวันนี้แอนก็พอทราบข่าวแอนก็รู้แล้วแหละว่าวันสวดเนี่ยดูวันแล้วเรามาไม่ได้สักวันหนึ่งแต่ตั้งใจว่าวันนี้จะมาส่ง
อืม
ค่ะก็เลยได้โชคดีได้มา
ย้อนกลับไปค่ะพี่แอนค่ะตอนที่ทราบข่าวว่าแบบคุณป้าไม่ได้ไม่ได้แบบอยู่แล้วอะไรเงี้ยณตอนนั้นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของตัวเราเอง
คือในในความคิดแอนแอนว่าคุณป้าแบบ รู้อยู่แล้วว่าท่านใช้ชีวิตระหว่างทางเนี่ยท่านเต็มที่แล้วก็มีความสุขสุดๆแล้วก็เราคอยตามข่าวใน birthday ของท่านในทุกๆปีว่าปีนี้ท่านอายุเท่านี้แล้วทุกคนก็จะแบบเข้ามายินดีว่าโอ้โหแข็งแรงจัง อายุเยอะแล้วแบบเก่งเก่งมากยังนั่งได้เดินได้ยังทานข้าวได้อะไรเงี้ยเราก็เห็นสิ่งเหล่านี้มาตลอดก็เลยคิดว่ายังไงท่านอายุยืนแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วจนมาวันนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าท่านเดินทางมายาวนานขนาดนี้แอนว่าท่าน อุ่นใจแล้วยิ้มมีความสุขกับ ชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะใช่
พี่แอนได้เห็นผลงานของของคุณป้าแล้วเป็นไงบ้างคะหลายเรื่องเลย
ค่ะ ใช่ก็ก็ก็เห็นว่าจำบทแม่นยังเป๊ะแล้วก็ให้ทำอะไรท่านก็ทำได้หมดอะค่ะ
เออ ค่ะ
ก็ก็เป็นอะไรที่ที่แอนรู้สึกว่าเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่เราไม่ควรลืมค่ะ
อืม วันนี้มาส่งบอกอะไรบ้างคะ
ก็แอนก็แค่เดินมาบอกว่าเออคุณป้าแอนมาส่งนะจำแอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แอนคิดว่าท่านจำแอนได้ค่ะ
พี่แอนคิดว่าถ้าเกิดคุณป้าสามารถสื่อสารกับเราได้คุณป้าก็คงอยากจะเอ็นดูพี่แอนเหมือนตอน
แอนว่าท่านท่านคงเอ็นดูแอนเหมือนเดิมแล้วก็จะมองแอนเป็นหลานสาวคนหนึ่งค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ